เรามาพูดคุยข่าวสารกันหน่อยนะครับมีลือหนักเลยว่าลิเวอร์พูลครับวางตัวลีรอยซาเน่ของบาเยิร์นเป็นตัวตายตัวแทนของบังโมซาร่าณเวลานี้นะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเลย อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Mirror นะครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลวางตัวลีรอยซาเน่ปีกของบาเยิร์นมิวนิกเป็นตัวเลือกแรกเลยหากโมฮัมเหม็ดซาร่าย้ายไปเล่นซาอุดิอาระเบีย รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มสถิติสโมสรเพื่อกระชากตัวซาเน่เข้ามาร่วมทีมแอนฟิลด์นะครับ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของลีรอยซาเน่เป็นอย่างมากและหวังโน้มน้าวให้เขากลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหลังเคยค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว ซาร่าออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าประทับใจนะครับด้วยผลงานห้าประตูแล้วก็สี่แอสซิสต์จากแปดเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังไงก็ตามคาดหมายว่าดาวเตะวัยสามสิบเอ็ดปีอย่างซาร่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้เพื่อไปโกยเงินทรัพย์สินในลีกซาอุดิอาระเบีย ซาร่าตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายไปโลดแล่นในศึกซาอุดิโปรลีกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีอัลอิตติฮัดถูกปฏิเสธข้อเสนอไปหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับ เราต้องบอกเลยครับว่าสัญญาของโมซาร่าเหลือเวลาไม่ถึงอีกสองปีแล้วเขาลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปทั้งหมดสามร้อยสิบห้าเกมได้ยิงได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองประตูนะครับโอ้โหต้องมาตามครับ เหมือนเจเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลเองเป็นแฟนตัวยงของลีรอยซาเน่ซะอย่างนั้นนะครับแล้วนักเตะเนี่ยอยากจะกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่าเพราะว่ามีข่าวกับหลายทีมซะเหลือเกินถ้าหากว่าคุยสัญญาใหม่กับไบเยิร์นไม่คืบหน้าระวังให้ดีครับแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลบาร์ซ่าเรอัลมาดริดอยากได้มากๆเลยสำหรับลีรอยซาเน่จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมต้องมาตามสำหรับอนาคตของนักเตะคนนี้